วิธีแก้ความกลัวการขายให้ตรงโจทย์ค่ะ บางคนนะคะมีความกลัวว่ากลัวขายไม่ได้ ถ้าเกิดเรามีความกลัวเรื่องขายไม่ได้นะคะ พี่หญิงแนะนำค่ะว่าลองไปหาข้อมูลค่ะ เกี่ยวกับสินค้าก่อนที่เราจะมาเริ่มขาย แล้วก็ให้ลองสัมภาษณ์ลูกค้าหรือคนรู้จักก่อนแล้วอย่าเพิ่งลงทุนทีเดียวเยอะนะคะ จนกว่าเราอ่ะจะเข้าใจว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะได้แบบไหน เพราะคุณไม่สามารถที่จะทำสินค้าหนึ่งอย่างมาขายให้กับทุกคนได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ กลุ่มเป้าหมายที่คุณจะไปขายสินค้าเนี่ยคุณต้องชัดก่อน ยิ่งเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่กลุ่มเป้าหมายคุณชัด คุณจะทำมาเท่าไหร่คุณก็สามารถที่จะขายได้ดีค่ะ เพราะว่ายิ่งเป้าหมายคุณชัดนะคะ ว่าคุณทำมาขายใคร ปัญหากลัวการขายของคุณก็จะค่อยๆลดน้อยลงค่ะ ปัญหาที่สองค่ะ คือกลัวว่าจะขายไม่ดี ถ้าหากว่าเรามีข้อมูลมาแล้วว่าคนเนี่ยซื้อแน่นอน แต่เรากลัวว่าคนน่ะซื้อไม่เยอะพอที่จะทำกำไร ให้ลองทำอะไรจากเล็กๆดูก่อนค่ะ เช่น ถ้าหากว่าเราอยากทำแบรนด์ เราก็ขายออนไลน์ หรือลองฝากคนอื่นขาย แล้วค่อยมาทำแบรนด์สินค้า ให้เราเริ่มต้นจากการเป็นแม่ค้าออนไลน์ก่อนนะคะ แล้วพอเรามียอดขายมากพอ เรามีความมั่นใจ เรามีความรู้เรื่องของการขาย แล้วเราค่อยไปลงทุนเพิ่ม เพื่อขยายฐานลูกค้าของเราค่ะ กลัวที่สามคือ กลัวว่าลูกค้าเนี่ยจะไม่ชอบถ้าเริ่มขายแล้วเนี่ยลูกค้าไม่ชอบ แต่เขายังกลับมาซื้อเรื่อยๆ เพราะว่าราคาของคุณดี หรือบริการของคุณเนี่ยให้ความสะดวกสบายก็ยังไม่ต้องถอดใจนะคะ ให้ลองคุยกับลูกค้าค่ะ เพื่อพัฒนาสินค้าและบริการของคุณนะคะ ปัญหานี้เริ่มขายเมื่อไหร่แล้วค่อยกังวล อย่าไปกังวลไว้ก่อนค่ะว่าถ้าเกิดลูกค้าไม่ชอบแล้วเราจะทำยังไง กลัวที่สี่ค่ะ กลัวโดนลูกค้าเนี่ยปฏิเสธถ้าหากว่าเราลองปรึกษาบางคนนะคะ เราอาจจะได้คำตอบที่บอกว่าเฮ้ยทนทนไปก่อน แต่สำหรับพี่หญิงนะคะ ที่มีประสบการณ์ในการเป็นนักขายมาทั้งชีวิตเนี่ย การโดนลูกค้าปฏิเสธไม่ใช่เรื่องน่ากลัวค่ะ เพราะเราเนี่ยไม่มีทางขายสินค้าให้กับทุกคนได้ เราต้องถามตัวเองก่อนว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยเขาทำมาเพื่อขายใครแล้วทำไมเนี่ยเขาต้องซื้อสินค้าเราเนี่ยไปแก้ปัญหาอะไรกับเขาได้บ้าง แล้วเมื่อเขาแก้ปัญหาด้วยวิธีการนี้จะดีกว่าไหม แล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนมาก่อนค่ะ และกลัวข้อต่อไปคือกลัวเงินจม สำหรับคนที่กลัวเงินจมคือกลัวว่าเราขายสินค้าเนี่ยไม่ได้ แล้วเงินเราเนี่ยไปจมอยู่ เราสต็อกสินค้าเยอะเกินไป จะขายในระยะที่เรารับได้ อันนี้เนี่ยพี่หญิงแนะนำนะคะว่าค่อยๆปรับค่ะ ช่วงแรกเนี่ยเราอย่าสต็อกสินค้ามากเกิน เราค่อยๆลงทุน ค่อยๆเรียนรู้ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราลงทุนแล้วค่อยๆเรียนรู้ เราขายได้เมื่อไหร่ เราเอาทุนเอากำไรมาลงทุนต่อแบบนี้รับรองว่าทุนจะไม่จมแน่นอนค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ กลัวคนเนี่ยจะมาก๊อปปี้หรือมาลอกค่ะ ปัญหานี้เป็นปัญหาโลกแตกมากๆ แต่ถ้าคนเขามาลอกหรือคนเขามาก๊อปปี้ของคุณนะคะ ให้คุณสบายใจได้เลยค่ะว่าสินค้าของคุณเนี่ยมันต้องดีในระดับหนึ่งแน่นอน เพราะว่าถ้าหากมันไม่ดีไม่มีฐานลูกค้า ไม่ได้ขายดีจนมากพอเนี่ยจะไม่มีใครมาก๊อปปี้ของคุณ หน้าที่ของเราคือเมื่อมีคนมาก๊อปปี้เรา เราก็พัฒนาสินค้าของเราให้มันดีขึ้น พัฒนาบริการของเราให้มันยอดเยี่ยมขึ้น ยังไงคนก็ไม่สามารถที่จะมาแย่งตลาดของเราได้อยู่แล้วค่ะ หรือถ้าใครที่มีความกังวลมากๆ พี่หญิงแนะนำเลยนะคะว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ทีมหรือคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ ให้คุณเริ่มต้นจากการสร้าง branding ก่อนนะคะ เพราะ branding คือสิ่งที่จะทำให้คุณต่างแล้วก็ไร้คู่แข่งค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ